สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรีรัตน์แก้วกลำเป็นผู้จัดการบริษัทเครื่องแกงหนองเกียบ จังหวัดตรัง บริษัทของเราก็มีผลิตพริกแกง7อย่างทั้งหมด ก็มีแกงพริก แกงส้ม แกงกะทิ แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงไตปลา แกงเขียวหวาน แกงเนื้อ ยกตัวอย่างเช่นดิฉันไปเสนอที่บริษัทซุปเปอร์ชิปโปเกตเขาจะตรวจสอบหมดว่ามีอย.ไหม มีฮาลาลไหม ถ้าเกิดไม่มีเขาก็ไม่ยอมรับอะค่ะ ต้องผ่านฮาลาลก่อน พอมีเครื่องหมายฮาลาล ทำให้ไปเสนอขายกับตัวแทนได้ง่ายขึ้น ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นตามลำดับ
บริษัทเครื่องแกงหนองเกียบจำกัดจังหวัดตรัง ต้องการที่จะยกระดับพัฒนาตนเองขึ้นมา ให้ได้มาตรฐานฮาลาลนะครับมาตรฐานฮาลาลนี้เป็นมาตรฐานที่มีความสำคัญสำหรับผู้ประกอบการในการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมอาหารนะครับตั้งแต่วันแรกที่สำรวจแล้วก็สรุปเป็นข้อมูลในการพัฒนานะครับแล้วก็เสนอแผนพัฒนาแล้วก็มอบหมายให้ทางบริษัทดำเนินการปรับปรุงพัฒนามาติดตามมาให้ความรู้แล้วมาตรวจประเมิน periodic แล้วก็เมื่อมีความพร้อมก็เชิญสำนักงานอิสลามประจำจังหวัดตรังเข้ามาตรวจนะครับเรามีการให้ความรู้กับผู้ประกอบการให้กับพนักงานให้กับเจ้าของนะครับตั้งแต่เรื่องของสุขลักษณะเรื่องของอารมณ์ นะครับที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานฮาลาลแล้วก็ดำเนินการปรับปรุงสถานที่จัดรายการผลิตนะครับจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เชิญทางด้านสำนักงานมาตรฐานฮาลาลจังหวัดตรังเข้ามาตรวจก็เพิ่งตรวจไปแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเรียบร้อยแล้วครับ
ขอขอบคุณ DipromCenter10 ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นอย่างยิ่งที่มาช่วยดูแลเรื่อง เครื่องหมายฮาลาลก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น และก็ ทำให้โรงงานเราก็มีความมั่นใจยิ่งขึ้น